สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูนางสอนรำจำง่าย ใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ใน อี พี นี้คุณครูนางก็จะ นำท่ารำนะคะมาให้กับพวกเรา เพราะว่าในช่วงนี้ใกล้จะถึงเทศกาลงานบุญแห่เทียนแล้วนะคะ คุณครูนางก็มีท่ารำเอาไปไว้สำหรับรำแห่เทียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าท่ารำของครูนางเนี่ยจะยากหรือง่าย แล้วเราจะทำได้ไหม เราลองมาซ้อมกันนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวเรามาซ้อมกันนะคะ คุณครูนางจะทำช้าๆให้กับพวกเราดูนะคะ เรามาซ้อมทีละสเต็ปนะคะ เรามาซ้อมท่าแรกกันเลยนะคะ ท่าแรกค่ะ เราซ้อมที่เท้าก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไป ทำเท้าแบบนี้ ทำมือแบบไหน ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปเท้าในสเต็ปที่สอง เดินยังไงดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ในท่าที่สองนี้ทำมือยังไงดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปเท้าในท่าที่สามค่ะ คล้ายกับท่าที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดต่อไปหมุนนะคะ หมุนกลับหลังหันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไป เท้าในท่าต่อไปนะคะ ก่อนนะคะ ในท่าหมุนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้ท่ารำจะมีอยู่แค่นี้นะคะ คุณครูนางจะไม่นำมาเยอะ เดี๋ยวเราจำไม่ได้นะคะ เรามาเริ่มพร้อมกับเสียงเพลงกันนะคะ ไปทีละท่านะคะ ต่อไปในท่าที่สองค่ะ ท่าที่สองดังนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปค่ะ ในท่าที่สามนะคะ ท่าที่สามดังนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรามาซ้อมใส่เสียงเพลงกันค่ะ
งามตาวิจิตรนักหนาฝีมือช่างบ้านเฮา เทียนพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษาวันรวมเทียนมาสืบสานขานกล่าวคนเหนือกลางใต้สายพันธุ์ทุกพงเผ่ารวมเต้าโฮมแห่เสริงงานบุญเสียงพิณเฮาฮาวเสียงพิณเสียงพิณเฮาฮาวเสียงแคนเฮาฮาวเสียงแคนเสียงแคนเฮาฮาวเสียงกลองเฮาฮาวเสียงกลองเสียงกลองเฮาฮาวย
ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะเอาท่าที่หนึ่ง สอง สาม มารวมกันค่ะ พร้อมกับเสียงเพลงค่ะ
เทียนต้นใหญ่ยิ่งใหญ่ลาวัน พร้อมใจกันสร้างสรรค์ขึ้นมา แกะลวดลายให้สดสวยงามตาวิจิตรนักหนาฝีมือช่างบ้านเฮา เทียนพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษาวันรวมเทียนมาสืบสานขานกล่าวคนเหนือกลางใต้สายพันธุ์ทุกพงเผ่ารวมเต้าโฮมแห่เสริงงานบุญเสียงพิณเฮาฮาวเสียงพิณเสียงพิณเฮาฮาวเสียงแคนเฮาฮาวเสียงแคนเสียงแคนเฮาฮาวเสียงกลองเฮาฮาวเสียงกลองเสียงกลองเฮาฮาวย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 าวแห่เสริงงานบุญ